สวัสดีนะคะนักเรียนคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่อธิบายในเรื่องของการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาเครื่องคิดเลขทั่วไปค่ะ ใช้สำหรับในการคิดคำนวณพื้นฐานที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นการบวกการลบการคูณการหาร โดยการคำนวณตามลำดับของการกดปุ่มค่ะ ลำดับขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมารู้จักปุ่มต่างๆบนเครื่องคิดเลขขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ ตรงนี้ที่เห็นมีตัวเลขแสดงนะคะ เราจะเรียกว่าจอแสดงผลค่ะ ตัวนี้ปุ่ม on หรือปุ่มเปิดนะคะ แล้วก็ปุ่มสีแดงๆตรงนี้เราจะเรียกว่าปุ่มยกเลิกค่ะ แล้วก็หนูจะเห็นไหมคะว่ามีตัวเลขตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้า เราจะเรียกว่าปุ่มกดตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ แล้วก็มีเครื่องหมายหาร เครื่องหมายคูณ เครื่องหมายลบ แล้วก็เครื่องหมายบวก มันคือปุ่มการดำเนินการค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เราจะเรียกว่าปุ่มผลลัพธ์ค่ะ ที่เลขบางเครื่องนะคะ เด็กๆอาจจะมีปุ่มกดแตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการใช้งานยี่ห้อแล้วก็รุ่นค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นการกดตัวเลขเห็นไหมคะ ตัวเลขที่เรากดจะขึ้นอยู่ตรงที่จอแสดงผลค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะกดตัวอย่าง ลงบนเครื่องคิดเลขให้นักเรียนดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเอา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บวกกับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กดปุ่มผลลัพธ์ปุ๊บ เห็นไหมคะ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแสดงอยู่ตรงที่จอแสดงผลนะคะ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ อย่างเช่น สองพันสี่สิบเจ็ด หาร ยี่สิบสาม เท่ากับ เห็นไหมคะ ผลลัพธ์จะแสดงอยู่ที่จอแสดงผลนะคะ คำตอบคือ แปดสิบเก้า ค่ะ ลองมาดูตัวอย่างยากๆกันบ้างนะคะ พิจารณาการใช้เครื่องคิดเลขหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารละคนบ้างค่ะ วงเล็บเปิด สองพันสี่สิบเจ็ด หารกับ ยี่สิบสาม วงเล็บปิดบวกกับ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ เรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ นะคะ สองพันสี่สิบเจ็ด หาร ยี่สิบสาม บวก แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เท่ากับ เห็นไหมคะ คำตอบที่ได้ก็จะคือ เก้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เลขทั่วไปนะคะ จะคำนวณตามลำดับของการกดปุ่ม เมื่อมีการกดปุ่มบวก หรือลบ หรือคูณ หรือหารในครั้งต่อไป เครื่องจะแสดงผลลัพธ์ของการคำนวณของครั้งก่อนหน้านะคะ ยกตัวอย่างเช่น สองพั พันสี่สิบเจ็ด หารกับ ยี่สิบสาม เท่ากับ เห็นไหมคะ คำตอบที่ได้ก็จะคือเป็น แปดสิบเก้า แล้วหลังจากนั้นเรากดบวก แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เท่ากับ เห็นไหมคะ คำตอบที่ได้ก็จะเป็น เก้าร้อยหกสิบสาม เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ นักเรียนจะกดทีเดียวก็ได้ หรือกดทีละขั้นตอนก็ได้ค่ะ
นะคะนักเรียนการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แถมการใช้เครื่องคิดเลขยังสะดวกสบายอีกด้วยค่ะ การเรียนการสอนในช่วงโควิดนี้นะคะ ทางโรงเรียนจะจัดการเรียนการสอนแบบ on hand โดยให้นักเรียนมารับใบงานใบความรู้แล้วนำกลับไปทำที่บ้านนะคะ ซึ่งสำหรับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ บางเรื่องหรือบางเนื้อหาที่ยังเป็นเรื่องใหม่ๆ คุณครูก็จะอัดคลิปวิดีโอการสอนนะคะ แล้วก็จะลงไปในที่ ไอ ดี นะคะ ไลน์ Narumon Yoosuk แล้วก็ Facebook Narumon Yoosuk นะคะ โดยนักเรียนสามารถแอดไลน์หรือทัก Facebook มาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ